อันนี้คือ สวนฝรั่งนะครับที่กำลังปลูกใหม่นะครับ ของ เท่าแก่นะครับ ปลูกไว้เต็มพื้นที่เลยครับนี่มะเละเขะขะ บางต้นก็ล้มนะครับ นี่ครับ ต้นฝรั่ง เพิ่งจะปลูกได้ไม่กี่วันเองนะครับนี่เพราะอาทิตย์ก่อนผมเดินมายังไม่มี ต้นฝรั่งเลยนะครับ แต่อาทิตย์นี้เดินมาเล่นเจอเต็มเลยครับ นู่นไปสุดถึงต้นไม้ใหญ่นู่นนะครับฝรั่งหมดเลย ถ้าโตมานี่ก็ หวานปากอยู่แล้วครับ เขาปลูกแบบนี้ครับบางต้นก็ล้มระเนระนาดเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ปลูกแบบทิ้งๆขว้างๆนะ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะ ปลูกแบบคนมีตังค์นะฮะเท่าแก่รวยครับ สรรหาแต่ของมาปลูกครับ เพิ่งจะเห็นเอาของกินมาปลูกนะครับส่วนมากจะเอาต้นสนมาปลูก นู่นครับ ปลูกเข้าไปข้างในเยอะ มากเลยครับ ตีเส้นปลูกไว้เลยนะครับไม่ได้มีการลองก้นหลุมอะไรนะครับขุดปลูก ขุดแล้วก็ปลูกดิบๆเลยนะครับ ผลปรากฏว่าก็เป็นแบบนี้แหละครับฝนตก 3-4 วันติดนะครับ ไม่มีไม้ค้ำด้วยนะครับล้มระเนระนาดเลยครับ ต้นฝรั่งนะครับต้นใหญ่ด้วย ต้นนี้ประมาณ เมตรหนึ่งได้นะครับความยาวนี่ครับ ต้นใหญ่แล้วนะครับนี่ ความยาวประมาณเมตรหนึ่งแต่ก็ล้มหมดแล้วครับ เจอฝนไปหลายวัน นี่ครับ ไม่รู้มันจะขึ้นหรือว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับ แต่คิดว่าเขาคงน่าจะมาซ่อม อีกรอบนะครับ ต้นฝรั่งนะครับ ของโรงงานปลูกไว้นะครับ ปลูกแบบไร้ทิศทางเลยนะครับปลูก เหมือนดำนาเลยนะครับปัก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 ไปนู่นครับในป่าก็ใช่หมดเลยนะครับ อันนี้คือการปลูกต้นไม้ที่ไม่ถูกวิธีนะครับ นี่ให้ดูรากมันนะครับ รากมันมีอยู่แค่นี้เองนะครับ ไม่รู้จะรอดหรือว่าจะไม่รอดนะครับ แต่คิดว่าน่าจะรอดอยู่ครับเพราะเขาปลูกไว้เยอะมากเป็นพันต้นเลยครับเนี่ย ข้างล่างใช่หมดครับฝั่งนู้นก็ใช่หมดเลยครับ อันนี้รีวิวสวนฝรั่งเพิ่งจะเริ่มปลูกใหม่ให้ดูนะครับ แต่สวนที่เขาปลูกแล้วก็โตมีลูกเก็บขายได้แล้วก็มีนะครับ คิดว่าเขาน่าจะปลูกกันแบบนี้เหมือนกันแหละครับเพราะว่า เห็นมีหลายสวนอยู่ของเถ้าแก่ก็มีหลายสวนอยู่นะครับ เขาน่าจะเคยปลูกแล้วล่ะครับ ไม่งั้นเขาคงไม่มาปักเล่นๆทิ้งๆไว้แบบนี้นะครับ นู่นนะครับปลูก แซมกับต้นหญ้าไปเลยนะครับ ขี้เกียจเดินแล้วครับเดี๋ยวซูมกล้องให้ดูเลยดีกว่าครับ นู่นครับวนกับต้นหญ้าครับไปจนสุดถึงป่านู่นเลยนะครับ นี่คือต้นฝรั่งทั้งหมดเลยนะครับ ก็ไปข้างล่างนู้นอีกก็ใช่นะครับ ที่เห็นเขียวๆนู้นก็คือต้นฝรั่งหมดเลยนะครับ หมดเวิ้งเลยนะครับ หมดนี่ก็จะได้ประมาณเป็นพันต้นนะครับ นู่นนะครับไปถึงหน้าถนนนู่นนะครับ ปลูกฝรั่งเหมือนดำนาเลยครับปักปักปักไปเรื่อยเลยครับ แต่ผมก็ไม่เคยปลูกฝรั่งเหมือนกันนะครับใครที่ปลูกเป็นก็ เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับว่าเขาปลูกกันแบบนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้อยู่ที่ไต้หวันนะครับ เขาปลูกกันแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าบ้านเราปลูกแบบนี้หรือเปล่านะครับ ใครมีความรู้ก็เข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับให้ข้อมูลได้นะครับ เผื่อคนที่ยังไม่เคยปลูกก็จะได้มีความรู้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยปลูกเหมือนกันนะครับ มาเห็นตรงนี้แปลกตาดีนะครับก็เลย ถ่ายมาให้ FC ได้ดูนะครับ FC รักเกษตรนะคนนะครับ ที่เห็นนี่ ฝรั่งแต่ไม่รู้พันธุ์อะไรนะครับ อันนี้ล้มระเนระนาดหมดเลย
น้ำมันไหลสาดมาก
อันนี้คือ เจ้าวาดวัดของเรานะครับมาดูผักนะครับ
น้ำมันไหลสาดเนาะ
<laughs> มาวิเคราะห์ต้นฝรั่งครับว่ามันเกิดจากอะไรครับ เถ้าแก่ใหญ่ของเรานะครับ นี่มือ ไขว้หลังเดินดูสวนฝรั่งเลยครับ เดินดูผลงานลูกน้องนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะมี อะไรสวยๆงามๆเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ชมอีกนะครับเกี่ยวกับเกษตรนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม GiB Nonkuk ด้วยนะครับ สวัสดีครับ